วันนี้ก็เพิ่งจะสระผมเสร็จ จะนอนทั้งทีก็จะนอนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งจะเซ็ตผมมาวันแรก เราก็อยากให้มันสวยๆแบบนี้ไปก่อน เพราะฉะนั้นเวลาจะนอนนะคะ คุณผมหญิงทุกคนค่ะ หมวกคลุมผมนอนค่ะ นี่นะคะ หมวกผ้าซาตินนะคะ ใส่แรกๆก็ไม่ชินหรอกค่ะ ใส่ไปนานๆเดี๋ยวมันก็ชินเองนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้มันโอเคเลย ไม่ต้องมานั่งเซ็ตผมทุกวันตอนเช้านะคะ เราก็จะเอากิ๊บติดผมออกก่อน เพราะว่าตอนที่เราเซ็ตผมไว้เนี่ย เราก็ เอากิ๊บติดผมไว้อย่างนี้นะคะ ในแบบฉบับของแม่ลูกอ่อนนะคะ ถ้าไม่ติดไว้เนี่ย ผมมันก็จะเป็นแบบนี้ลูกก็จะดึงหัวกระจุยเลยนะคะ นี่นะคะ จะใช้เป็นผ้าสตินก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นยางรัดผมแบบนี้ก็ได้นะ เอาตามถนัด เราก็จะทำหัวเป็นแบบ upside down นะคะ พยายามให้ผมมันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะ ใช้ยางรัดผมนะคะ มัดเบาๆ นี่แค่นี้เองนะ ให้มันเป็นกระจุกอยู่ตรงนี้ข้างบนนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมวก พยายามเอาผมเนี่ยเข้าไปในหมวกนะคะ แล้วเราก็ ปรับระดับของหมวกนะ คือมันจะมีที่ปรับระดับตรงเนี้ยเห็นปะรูดๆแบบเนี้ย แล้วก็รูดไป เราไม่ต้องแบบตึงมากนะเดี๋ยวมันปวดหัว ประมาณนี้นะคะ นี่ให้ดู นี่ก็คือเสร็จแล้ว เราก็จะเอานี้หนีบไว้ข้างในนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สามีเรียกว่านางพญามด ไม่รู้ทำไมแต่เขาเรียกแบบนี้ เนี่ยแบบนี้เราก็แบบไม่ต้องเอาให้มันแบบรัดมาก คือสาเนี่ยเป็นคนนอนดิ้นนะ บางวันเนี่ยหมวกไปทางหัวไปทางนะคะ แต่ก็มันไม่ได้ทุกวันนะ มันก็ช่วยได้บ้างดีกว่าตอนที่เราไม่ได้ใส่หมวกคลุมผมนอนเลย หรืออีกทางหนึ่งก็คือใช้ปลอกหมอนพลาสตินนะคะ ถ้าเป็นคนนอนดิ้นจริงๆนะ ใช้หมวกนี้แล้วก็ปลอกหมอนพลาสตินนะคะ ลองใช้ดูอ่ะ คือเราพยายามที่จะทำให้มันลดการเสียดสีกับปลอกหมอนให้ได้มากที่สุดอะค่ะ ผมเราจะได้ไม่ฟูมากแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งเซ็ตผมทุกวันตอนเช้าด้วยนะคะ นี่นะ อันนี้คือแบบฉบับของแม่ลูกอ่อนนะคะ เราไม่ได้มีเวลาเยอะ เหมือนคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรที่มันแบบใช้เวลาน้อยที่สุด แต่ว่าให้มันได้ผลที่สุด แล้วเดี๋ยวตอนเช้าจะมาเปิดให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง